กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีทุกคนทุกคนมันนี่ก็พ่อกับจ้องไม่มีพี่น้องป๊าดโธ่ยิ้มเปื่อยเปื่อย
สบายดีด้วยนะ นะ
บ่ได้อยู่เฮือนบ่ได้อยู่เที่ยงไห้บ่ได้เที่ยงนาพี่น้องอยู่สวนมันไม่มี
ได้
<laughs> เพราะว่า ตะกี้ว่าจะไปหาเพิ่นอยู่เที่ยงเพราะว่าเพิ่นอยู่เที่ยงไม่เฒ่า
ลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อทางคุณแม่ทิมที่ฝากเงินมาอุดหนุนแม่นี้ซื้อมาแต่งซอยเพิ่นก็ขอให้ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยเด้อปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อลานก็ดีมุกดีใจหลายๆป้าลุงสาธุ
อัน
สุขความเจริญ
มา ตะกี้นะว่าสิให้เพิ่นมาเอาอยู่เที่ยงหน้าเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้ไปหั้นนะเพิ่นอยู่เที่ยงหน้าไปเฒ่า
โอ้ร้านยังคลำอยู่ป้าลุงเพราะว่าสามเดือนจึงสิได้มือไก่ได้
เออ อันนี้
เห็นได้แล้วลูกเห็นได้แล้วทูญา
เฮ็ดได้แล้วลูก โอ
ทูญางามๆ
้
ไล่ออกมาหน่อยลูก
เพราะว่า เพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่หน้าแม่เฒ่าเขาก็เลยมาลัดอยู่พี่ซะมันใกล้ว่าซะ
โดย
เพิ่นเพิ่นก็ใกล้ขึ้นมาทางนี้หั้นนะ บ่แม่นว่าเออคือสิสำบายแต่บ่แม่นเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็มากะตอนแรกก็เพิ่นก็ใกล้มาทางนี้เพิ่นหน้าแม่เฒ่านั่นทางมาทางนี้ เฮาก็เลยให้มาเอาอยู่นี้ เฮาก็มากลมันเลยหั้นนะ บ่แม่นแนวอื่นดอก เพราะว่าบ่เสียเวลาทางนั้นบ่เสียเวลาทางนี้หั้นนะ
โดย
เพราะว่าทางไปหน้าเพิ่นแม่เฒ่าก็มาทางนี้
โดย
น้องแนนดูเอาเอา จกออกหน่อยเอาใส่โถสอบตัวนั้น
ร้านก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงทุกถั่ว เอฟ ซี ที่อุดหนุนร้านมาตลอดร้านก็ดีหมก
แม่น
ดีหมกดีใจหลายๆร้านก็เป็นไอเป็นขอโทษนะเด้อป้าลุง
โอ้ บงออกจกออกมึงดูจกออกมึงซะก่อนแคบปก
โดย
มาพี่แนนมาห่มเออ
มามาห่มพี่ลูก
เออจกออกดู
ลูก อันนี้ปลาลุงแตงก็งามงาม
เออปงไว้ปงปงปงไว้สิหลายๆถุง
ร้านก็
เออจกออกบดน่ะ
ลงหนาลงหลังปลาลุง
อื
อ้ามักแตงก็เป็นตะแสบเลยปลาลุง
ม หมากแตงผู้ดีผู้ดีหาน้ำผู้ดีงามผู้ดีงาม
โดย ดีงามเลย ที่ได้กินกับป่น
นั่นน่ะ
ตำ
อืมแม่นผู้ดีกินกับป่น พอได้เหมาะพอดีเหมาะว่าจะเหมาะยังเหมาะอันกับเพิ่นผู้ลูกหลายผู้ดีหมากผู้ละหมากผู้ละหมาก
โดย
<laughs> คันคันหมากใหญ่นี่ลูกว่าจะเอาไปผู้ละหมากละหมากก็สิเบิดเด้
โดย
ยังมานั่งวางนี่แหละสิเก็บปก
อ้างามเลย
เออ
เอาจุดดีจุด
จังไหน เอฟ ซี ปัจจุบันคืออันง่ายเทมบ่แม่นง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
มาหลัดกันอยู่พี่เพราะว่าร้าน
เพราะว่าเพิ่นก็มาอัน มาอยู่พี่นะหน้าหน้าแม่เฒ่าก็อยู่ทางนี้
มาขอพักอยู่หน้าไม่เฒ่าร้านก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่อุดหนุนร้านแล้วก็ช่วย
แม่น
มีพ่อ
ครับ
เขาบอกบ่เป็น
เพราะว่านี่เนี่ย
ลงหน้าลงหลัง
ทางทางเพิ่นมาอันแต่หน้าไม่เท่ากันนี่แหละพี่น้อง
โดย
นี่นี่เนี่ยทางออกมานี่แหละนี่ มา ไม่มีก็เลยให้มาเอาอยู่บนปากทางในรถนี่
โดย
บนสวนมันไม่มีนี่พี่น้อง
โดย ขอบบุญขอบคุณป้าลุง
ขอบคุณขอบคุณ
โอ้ป้าด
ฝากให้มาซื้อมาแต้งให้ร้านเก่าเด้อปลาลุง
โดนัทน่ะกินเลยปะลุง
เออป้า
เขาก็มาแต่เก็บขี้ตกเลยก็มาน้ำ
ด เออเอาเก็บเอาเก็บเอาซะ เก็บใส่กระสอบตัวน่ะเออ
แตงก็งามงามปะลุงทางคุณแม่
อืม เก็บเอาละ
ก็ขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อที่ซื้อหมกแตงให้หลาน
แม่นก็ขอขอบบุญขอบคุณเช่นกันให้เนาะ
โดย
ขอขอขอบบุญขอบบุญเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีที่อุดหนุนหมักแตงไม่มี ก็ ให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเฮงๆเด้อ เป็นได้ไปอยู่พุ่นนะ
ให้แน่
เออ
มีเสี่ยว ก็ยังสตินะก็ยัง
อืม
ก็ยังบ่เต็มร้อยปานใด
อืม
ก็ได้ประมาณเจ็ดสิบ
อืม
จนว่าถ่ายคลิปก็บ่ยัง ถ่าย ปะลุง ละอายปะลุงหลานก็ดี
พอพอน้องเคนเราอาการสุพังว่าเป็นอะไรตอนนี้ว่าซะซะ
ก็ดีขึ้นนั่นแหละ
อืม
รอแต่รอรอแต่ใส่สโลมปะลุง
อืม
ขาแผกมาตอนบ่าย
เออต้นบ่ายต้นบ่ายดีใส่ชะลมอีกบอกใส่น้ำเกลือว่าซะ
โดย
สองถุง
เออสองถุงผู้
เพื่อชีเวิร์ดจ้ะ
กระสอบสุ่มสิ
เพิ่นสิใส่น้ำเกลือว่าฉันต้นเที่ยงต้นบ่ายเนี่ย
ร้านก็ว่าทำหน้าทำหลัง
อืม
และมันน่ะเสี่ยว
เนี่ยฮะก็มากลนวานเนี่ย
เป็นหัวใหญ่บ่
หือมันบ่งาม
สับบ่ได้เน่า
บ่บ่ได้เน่าได้ปีนี้นะเพราะว่าบอลปีแล้วนี่มันเน่ามันก็บ่บัดปีนี้บ่ได้เน่า
โดย พี่สิมาเด้ได้ปลูกบ่
จักจังว่าพังเมืองปีนี้มันสิลุกหรือมันสิได้
กันบ่ได้ปลูกแล้วไปเฮาเช่าซะเด้อ
เสาเหียงบ่
สิปลูกมัน ว่าหยอกไม่เสี่ยวนะปะลุง
<laughs> เพิ่นว่าหยอก
สิเฮ็ดได้หรือบ่ว่าไป
เพิ่นว่าหยอก อันเฮาก็จักได้ได้จักสิได้หรือสิลุกไปแหละปีนี้ก็ได้ เพิ่นก็เมาแตงก็แบบหมากแตงพอดีพอดีนะคือบ่จกให้บ่ห้ำเนี่ย แตงก็พอดีกินพอดีแบบหมากก็ดีพอดีงาม
เลย ลูกจะเฮ็ดนั่นน่ะ
โอ้ อืม
อ๋อมันแตงกับพอดีเป็นตาแซ่บ
อืม
เสี่ยว
เขาหลุดที่ใด
พอรถนั้น
อันไพ่ไพ่ก็เอาไปใช้พุ่นบ่ไพ่
โดยเฮาบ่มีไผอัน สากแบตโทรศัพท์ได้มีเสีย
เออแล้วเอาบ่ได้เอาอันโซลาร์เซลล์เอาไปพุ่นบ่
โดย
เออ
บัดดีแล้วแล้วก็สิขึ้นมาอยู่พี่แล้วสิเอาขึ้นมาอีก
บ่ได้ก็สิว่าเพราะว่ามันอยู่พุ่นมันบ่มีไพ่ก็สิถามนะ
แม่น เฮาบ่มีไผสากแบตโทรศัพท์กับไผใช้
อืม มันคันสิปะไว้ก็คงบ่ได้ใช้งานเนาะ
โดย
ปะไว้เฮาก็บ่ได้ใช้งานอยู่พี่นะ
แซ่บขนาดปะลุงขนาดซีมนะ <laughs> บ่ทันได้ตำ
อืมบ่มันมัน มัน แบบว่ามันแสบได้มันกรอบๆ
วันนี้กินกับป่นปะลุง
แม่น แสบบ่
กินแตงน้ำหวานเด้อปะลุง
ฮะ โอ้ เป็นได้มวนบ่ไปดูน้ำไม่เฒ่านะ ฮะ
ม่วนบ่น้องแนน
น้องแนน เป็นได้ไปนอนเฮือไม่เฒ่านะ
คือนอนอยู่เถียงตัวเองเลย
อ้าว <laughs> คือนอนอยู่ยังกับแก้วอาจารย์
ที่ว่าเถียงอะไรกินหอดเถียง
เออเอาเจ้าก็ก็มานอนติน้องไอ้น้อง
ขยะ
<laughs> ย่า เพิ่นเออเพิ่นบ่เพิ่นบ่ทันอยากให้มานอนเถียงบ่
โดย
เออเพิ่นให้นอนอยู่พุ่น
โดย พอมันจืดมันจางกัน
เออ
มาอยู่
เพิ่นให้นอนอยู่พุ่นซะก่อนว่าซั่นเพิ่นเพิ่นบ่ทันให้มานอนเถียงเจ้าของ ให้น้องแนนได้มานอนเผา
โดย
<laughs>
น้องแนนกันใหญ่เลยปะลุงอีกสองปีอาจจะไปทำงานได้
อืมแม่นจังได๋ก็มาทำงานได้แหละ
โดย
เพราะว่าอันบ่แรกก็เฮาก็ เพิ่นก็บ่อยากให้มานอนเพราะว่ามันมันมัน มันขึ้นว่าเราเคยเป็นแล้วเพิ่นบ่มานอนว่าซั่นนอนอยู่พุ่น
แม่น ว่าแล้วร้านน่ะ คนป่องแหละปะลุงคนลบแหละ
อืมแม่น ใจว่าแล้วก็ลบเนาะ
ใจลบแหละ
หากินข้าวแซ่บนอนหลับแล้วว่ะอยู่พุ่น
แม่นเฮาก็ นอนเฮาก็มีความรู้สึกว่าเจ้าของนั้นพันปะลุง
อืม
เดี๋ยวน่าจะเป๊ะ
อืม
ได้สองคืน
อืม
มีแฮงปะลุง
อืม
รู้สึกว่าเจ้าของน่ะนอนไปแล้วก็พันเออว่าดวงวิญญาณกลับมาแล้วหลานก็
เออ
มีเนื้อมีคิง แล้วก็บ่ได้มึนปานใดปะลุงที่ว่ามึนน่ะก็ ไข้แน่แล้ว
หัวแรกก็ฮักก็รู้สึกโต
โดยนี่ในหลังนี่ยังเคี้ยวหลุม
อืม
เตียงเฮานี่
อืม
มันเป็นหยังคือเขียวนำหลัง
มันช้ำ
ตีกัน
เออติแบบว่าเพิ่นตีเอา
ตีเอาหลานนี่แหละปะลุง
เออ
จุดซ้ำ
อืม
ก็ยังบ่ได้เศร้าอยู่ขนาดพอสอง
อืม
พอตีนกับซับพอมือกับซับ
ก็ตีนเฮานี่นะนี่ไม่เชี่ยว
เอา
หมุนวัดเลย
จนจนเป็นเลือดนี่นะ
มันเป็นไดมันเป็นหยัง
เขา แม่น้องแคนโคบเอา
เออ
โคบให้หูมือ
คบให้หูมือ
โน
ครบหนึ่งมือเงา
อืม
มือก็โคบ
คบในมือคบในตีน
จนบาดหวัง
เอาแล้วก็คบให้หูมือพื้นโต
โด ลานพามือตีจนปะลุง
มันหูมือมันเจ็บ
เบิดแฮง ก็พอสำเฮาหยิบสำหนึ่งน้อยหนึ่ง
เออ
ลานก็ดี เลือจากหันลานก็จำบ่ได้
อืม แบบแบบคล้ายคือพันอยู่นะเนาะ
โด ก็บ่ได้เจ็บได้ปวดไม่ใช่แบบเฮาพัน
อืม
บ่ฮู้เมื่อหยัง หลังตัวนี้ก็คือแบบลักษณะแบบว่าคือกันกับเฮาผาดเสือ
แม่นพี่น้องเอ้ยเฮาก็ แบบว่าตอนนี้มันแดดเลยพี่น้องบ่เอาหลายยาห่างเนาะ ก็ขอคลิป
ลานก็
จบคลิปเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์
ฝาก ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องแม่เสี่ยวหน่อยเด้อปะลุง
กดติดตามช่องอันน้องพายุนี่เด้อพี่น้อง
โดยช่อง
สวัสดีปะลุง
ช่องน้อง ช่องน้องพายุ
ช่องน้องพายุ <laughs> ลานก็เว้าบ่เป็นมึงลูก
แม่นพี่น้อง สบายดีพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้อง
โดย สบายดีปะลุง
สวัสดีปะลุง
เว้าก็บ่คือเก่าเดี๋ยวนี้เฮาก็ดี
แม่น